เทคนิคทำบุญเปิดดวงครึ่งเดือนหลัง สวัสดีครับ ผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เอาเทคนิคการทำบุญเพื่อเปิดดวงในส่วนครึ่งเดือนหลังประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้ามาฝากทุกๆคนกัน ก่อนจะไปรู้นะว่าคุณควรจะทำบุญแบบไหนให้ดวงเปิด ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์กันก่อน ใครกดให้ผมครบนะก็ขอให้ใช้สูตรในครั้งนี้บังเกิดความเฮงกันไปเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันนะว่าในแต่ละดวงคุณควรทำบุญแบบไหนเพื่อให้ดวงมันเปิดเรามาดูชุดแรกกันเลยในส่วนของคนที่เกิดปีฉลูมะโรงมะแม่และก็จอในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คุณควรทำบุญเพื่อเปิดดวงเกี่ยวกับการปิดทองและการสร้างฐานองค์พระเน้นเลยนะคือฐานองค์พระไม่ว่าจะเป็นการสร้างก็ดีหรือการบูรณะก็ดีหรือการปิดทองปิดทองในที่นี้ไม่แนะนำให้ทำบุญออนไลน์ให้ไปทำด้วยตัวของคุณเองแต่ในส่วนของการสร้างฐานพระก็ดีหรือการบูรณะฐานพระก็ดีสามารถร่วมทำบุญออนไลน์ได้ถ้าอยากเปิดดวงในช่วงนี้เน้นทำบุญตามนี้เลยต่อมากลุ่มที่สองฮะคนที่เกิดในส่วนของปีขาลและปีเถาะถ้าอยากทำบุญเพื่อเปิดดวงนะในช่วงนี้ให้เน้นทำบุญโดยการถวายธูปก็ดีหรือหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะก็ได้ในสองปีเกิดนี้ง่ายถ้าหาหนังสือไม่ได้ง่ายที่สุดก็คือถวายธูปเลยแนะนำคือให้ไปทำด้วยตัวเองดีที่สุดแต่ถ้าไม่สะดวกก็ทำบุญออนไลน์ต่อมาฮะในกลุ่มที่สามคือกลุ่มคนที่เกิดปีมะเสงและปีมะเมียให้เน้นทำบุญโดยการถวายที่ดินหินหรือทรายก็ได้อยากทำบุญออนไลน์หรืออยากไปร่วมทำบุญถึงสถานที่จริงได้ทั้งหมดเลยถวายที่ดินหินทรายได้หมดเลยวัตถุประสงค์อะไรก็ได้จะสร้างจะบูรณะหรือจะทำถนนสร้างอาคารได้ทั้งหมดขอให้เป็นที่ดินหินและก็ทรายกลุ่มที่สี่กลุ่มปีเกิดวอกและรากาถ้าอยากทำบุญเสริมดวงให้ดวงมันเปิดเพิ่มขึ้นมานะก็คือให้เน้นทำบุญโดยการปิดทองซ่อมบูรณะเจดีย์เน้นองค์เจดีย์เป็นหลักเลยนะไปทำสถานที่จริงไปร่วมปิดทองเจดีย์ได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่สะดวกหากองบุญที่เกี่ยวกับการสร้างหรือซ่อมแซมบูรณะองค์เจดีย์โอนเงินทำบุญออนไลน์ได้เลยฮะต่อมากลุ่มสุดท้ายฮะกลุ่มคนที่เกิดในส่วนของปีกุลและปีชวดถ้าอยากทำบุญเสริมดวงให้ดวงมันเปิดเพิ่มนะให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับน้ำจะถวายน้ำดื่มก็ได้หรือชำระค่าน้ำประปาได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้กับสูตรทำบุญเพื่อให้ดวงเปิดในช่วงเดือนนี้นะฮะใครรู้แล้วก็แนะนำให้รีบทำนำไปใช้ถ้ามีคนรู้จักก็บอกต่อกันได้เลยและขอให้ทุกคนที่ใช้สูตรนี้จงมีความเฮงความรวยดวงเปิดกันทั้งปีกันไปเลยสวัสดีครับ